สวัสดีอีกวันหนึ่งครับผม วันนี้หาตีผึ้ง เห็นแล้วแหละ เดี๋ยวหาหญ้าก่อน น่าจะได้หญ้าพวกนี้เลย แต่ไปหาตรงนู้นเยอะดี เดี๋ยวไปหาหญ้าทำครบก่อนครับ เห็นแล้ว มาดูไว้เป็นอาทิตย์แล้วครับผม บินเข้าไปฝั่งนู้น มาดูตัว มันกินดอกมะยราบ เดี๋ยวหาหญ้าทำครบก่อนครับผม แต่ไม่รู้จะเหลือหรือเปล่านะครับนี่รอยมีรถเข้า มาใกล้ๆมันก็ข้ามต้นนี้ไป เห็นมันข้ามต้นนี้ไปต้นอยู่ข้างใน แต่ไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า เดี๋ยวทำครบเลยเข้าไปดูเลย ได้หญ้าแล้วครับผม เดี๋ยวเข้าไปลุ้นพร้อมกันครับ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยว่าจะเหลืออยู่หรือเปล่า โอ้ยังเหลือครับพี่น้อง นู่นยอดไม้ ไปดูใกล้ๆอุ้ย ยาเต็มมาแล้ว กล้องไม่ค่อยชัดเลยไง รังไม่โตเท่าไหร่ครับ ขอเลยนะครับ เดี๋ยวตอนแต่น้ำ รังน่าจะอ่อน ต้นขึ้นง่ายอยู่ครับแต่มีเครือหน่อยนึง ทำครบเลยครับผม ไปครบเสร็จแล้วครับผม ลุยต่อเลย จะได้รีบไป ไม่ใช่เลยดอกยุงเยอะ เยอะเลยครับผม มาถึงรังแล้วครับผม มดแดงอีกแล้ว เป็นอย่างที่คาดการไว้ อ่อน น้ำพอได้ครับ น้ำพอได้รังอ่อนเดี๋ยวจะปล่อยมันเลย เดี๋ยวจะขอแต่น้ำครับผม ได้มุมเดียวนี่เลยครับ โอ้ยพ่นน้ำ พอได้ครับผม พอได้กิน อย่าหักเด้อ เรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวปล่อยมันเลย แต่เผื่อมันอยู่ เราก็จะได้มาตีอีกครับผม เริ่มเลยครับเริ่มเล่นแล้วครับควนไม่โดนตัว เริ่มเล่นแล้วเดี๋ยวเอาควนก่อน ไปลงกันเลยครับผม ขอบคุณครับที่ชมคลิป คลิปนี้คงไม่ยาวครับผม ถ้าตีจริงๆไม่ได้ถ่ายวิดีโอมันก็ไม่ยาวหรอกครับมันจะสั้น ขอบคุณครับ ลงมาต้นเป็นผลสำเร็จครับผม นี่ครบ เดี๋ยวจะได้ดับครบครับ นู่นปล่อยมันไว้แล้วครับ เอาแต่น้ำครับ มันอ่อนจัด เผื่อมันอยู่ ก็จะได้ มาตีอีก เดี๋ยวดับครบกันก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ดับแล้ว ขอบคุณครับที่ชมคลิป ไปออกกันครับผม